ยามาสู้กัน
อืม เจ็บจังเลยนะ
แข็งแกร่งจริงๆเลยนะ
<laughs> เจ็บจังเลยนะ
แล้วก็เป็นครูพี่เลี้ยงจริงๆเลย
โอ้
เออเนี่ยโอ้กระโดดเตะกันคอ
ปล่อยเธอเสร็จแล้วบ๊ายบาย
<laughs>
เฮ้ยมีเสื้ออีกแล้ว นี่เนี่ย
อืม บินไปเก็บ
ผมมาแล้ว
น่
เอ้ยตีนะโอ้
นี่แน่ <laughs>
เอาไปผมไม่ยอมแพ้หรอก
อือฮึ
แต่วันหนึ่งผมจะต้องชนะคุณให้ได้
แบบ
เอ้ย ตีเนี่ยอ๋อ
อืม <laughs>
กระโดดถูกจังหวะด้วย
<laughs>
ผมจะผมจะ ผมจะทำมัน
ยังไม่เก็บอีกเหรอไอเด็กนี่
อือ นี่
นี่นะ
นี่ลูกมาดูคุณชายเขาแข็งแกร่งมากเลยครับ
<laughs>
มา
ช่วยผมด้วย
อืมเด็กอย่างนั้นเหรอพี่
เด็กอย่างหมอนั่น
ช่วยผมด้วยมันลุมต้นไม้ที่ผมอยู่
เจ้าเด็ก
โอ้ยจะตายแล้ว
เราควรช่วยเด็กแสบเจ้าหมอนท่านงั้นเหรอ
ยืนมองเลย
โอ้
ยืนมองเลย
ย ไอตัวข้างล่างไม่เท่าไหร่ไอตัวที่ยิงธนูสายฟ้ามาเนี่ยเลือดเหลือแปดร้อยแล้ว
อืม
ช่วยด้วยครูพี่เลี้ยงเหงื่อ
ครูพี่เลี้ยงช่วยได้แค่ตัวข้างล่างครับตัวข้างบนไม่ช่วยครับ
เออ ตายแล้วครูพี่เลี้ยง
<laughs> ไม่ได้สะใจแค่หรอก
ผมมาแล้วผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหโคตรไกล ผมเป็นเด็กหลงเด็กหลง
อย่าออก นอกชายแดนก็พอนะ
โอ้
โอ้ยอาสุตะยังไม่จบอีกเหรอ
คุณชาย ตรงนี้มีตรงนี้มีกล้องด้วยครับมีกล้อง ผมชี้เสร็จแล้วผมบินไปหา ไปหาครูพี่เลี้ยงก่อน
ทำไมดันวันนี้ถึงไม่ใช่ดันตัวละครที่อยากเอ้ยอาวุธที่ได้นะ
นี่แน่ <laughs> ลา
โอ้ย overload ใส่ด้วยอือหือ
เป็นไงครูพี่เลี้ยงผมเก่งหรือเปล่า
เก่งมากเลยเก่งเรื่องสร้างเรื่องเนี่ยอืม
นี่แน่นี่แน่ อืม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 
ตามรอยพี่ใหญ่นี่หว่า
อืมอืม
ตามรองพี่เลี้ยง
โอ้ กูพี่เลี้ยงดูดิสิ
บอก อืม เต็มหน้าเลย ครูพี่เลี้ยงก็คือรูปหน้าแบบ รูปเขม่าที่ติดอยู่บนหน้า
ชายแกเป็นไอดอลอยู่
คุณชายแน่ๆ
จริงเปล่า
ชายเป็นไอดอลอยู่
อะ
<laughs>
ครูพี่เลี้ยงดับไฟผมอ่ะ
ดับดับไฟ ดับไฟเด็กแล้วก็เดินหนี
โอ้โห
ก็ตอนนั้นมีรูนการ์ดอะ
จัดไปดิครับโอ้โหเฮ้ยผมเคยกลัวที่ไหนล่ะ
จริงเปล่า
มัน warp หายไปแล้วเอ้ามัน warp กระดึบกระดึบ
อยู่นี่ มันอยู่นี่
เฮ้ยกล่องทองด้วยคุณพี่เลี้ยง โอ้สามกล่อง
ใช่ไหม
โอ้ ต้นมิ้น
มีแต่หัวประกาศหรือเปล่า
ต้นมิ้นอ่ะฮะ นี่เนี่ย
มีแบนเน็ตแล้วมันน่าจะมีแต่หัวไชเท้านะ
หัวใจเท้า
หัวใช้เท้า อัตราคีไม่ออกอีกแล้วพี่คะ
นี่เนี่ยสองร้อยนี่เนี่ยอ้อ
การเป็นไอดอลนี่มันเหลือเกินนะ
อ้อ ตาย
ออกสักทีเอ้าสลายไปแล้วเบนเนต
ครูพี่เลี้ยงไม่ดูแลผมเลย
กล้าพูดนักนะเจ้าเด็กนี่
อ้าวทำไมแบนเน็ตถึงตายกันล่ะ
แล้วไปโผล่อย่างไกลขอร้อง
คุณชาย
ทำไมเธอถึงตายกันล่ะ
ครูพี่เลี้ยงเขาไม่เขาไม่ดูแลผมเลย
ตายไปเลย
อย่าไปเชื่อคำเขาชิเด้
ไอ้หนุ่มน้อยโบยะ โบยะ เฮ้ยในที่สุดคีก็ได้
ตุบโปะ
โอ้ย
ของไอ้มอน
อ้อย
โอ้ยเผาพี่เลี้ยงโว้ย
สเตอร์
เอาพี่เลี้ยง ทำไมเลือดมันถึงไม่ลดถึงครึ่งหลอดกันล่ะทั้งทั้งที่ผมน่ะมารอบที่สองแล้วเลือดผมเกินครึ่งหลอดไปแล้วโอ๊ยร้อนร้อน
ไอ้ยะ
อืม อืม
จริงๆมันก็ควรจะลดเหลือครึ่งหลอดแหละแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดอาการอ่านี่ไงแล้ว
เยอะมาก
อือตุ่มโป๊ะ อ้าวมันหมุนแขนนี่หว่า
มันหมุนแขนพี่ก็จะจะไปตุ่มโป๊ะแต่มันนะเนาะ
<laughs> ผมเห็นมันยืนนิ่งอ่ะ
หน้าตุ่มโป๊ะมากมั้งเอ้ยยะตุ่มโป๊ะ
มัน มันบางยืนนิ่งอะครับครูพี่เลี้ยง
<laughs> What
เฮ้ยยา อืม อืม
แล้วก่อนนะวิงวิงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมเอามันมันผมไม่ตีแล้ว
วิงวิงมันอยู่เหนือหัวหรือใต้ครีม
ใช่ไหม
ฮะ
นั่นแหละคือสิ่งที่หนูกำลังจะบอก
อยู่เหนือหัวหรือใต้ครีม
อยู่
อ่ะมึงอยู่นี่เอง
<laughs> วิงวิงสินะ
ตายแล้ว
ไอ้ย
มันอยู่ตรง
ทำไมเหมือนเรามาเริ่มต้น
า
แถวนี้
กันใหม่เลยนะครับครูพี่เลี้ยง
ก็เริ่มต้นใหม่อยู่นะ
คุณชีเน่ช่วยด้ว
อ้า
ยคุณชีเน่ ครูพี่เลี้ยงหิวให้มันน่ะครูพี่เลี้ยงอยากสอนผมหิวให้มันใหญ่เลย
หิวอะไรนี่หิวฉันเองเว้ย
โอ้ย อืมโอ้
โอ้ย
ยเลือดเลือดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสมกับเป็นเมนอีพีจริงๆเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
รู้สึกเหนื่อยจังเลยนะตีตัวเนี้ย <laughs> แต่ทั้งที่ปกติมันก็ควรจะตายได้แล้วแท้ๆเชียว
อืม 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 เพราะว่าผมเวลสี่สิบยังไงล่ะ
ทำไม ทำไมรู้สึกว่ามันเริ่มต้นใหม่ยังไงไม่รู้เลยล่ะ
อะในสุดคุณชีเน่ก็มา โอ้ยเลือดสามร้อยสามสิบเก้า
<laughs>
เล่นตัวนี้เราเปลืองกับข้าวจังเลยอะครับ มันหมุนอีกแล้ว
เปลี่ยนตัวไหม
ยา
แต่เขาไม่คือพร้อมกันวะเกาหัว
เหยียบหัวเหยียบหัวครูพี่เลี้ยง
ทุกคนไปอยู่ไหนกันนะอ๋อเห็นละ
อยู่ทะเลครับ ครูพี่เลี้ยง ไม่ตามดูเด็กในสังกัดเลยนะ
ไม่ดูไหนใครเด็กสังกัดฉันวะ หันมองหันซ้ายหันขวา
เฮ้ยครูพี่เลี้ยงตรงนั้นมีเจ้าตัวใหญ่ด้วยครับ
จริงเหรอไหน
นั่นน่ะมาเดินตุ้ยนุ้ยอยู่ตรงนู้นน่ะ
อืมตัวรู้จริงด้วย
มายืนมองข้างๆด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วครูพี่เลี้ยงไปแล้วตามสิครับมาตามสิครับมาดูเอ้ย
มาดูเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีแก๊งระหว่างทางแวะมา
แก๊งเจ้าหนูนี่เน่เรียกเขาแก๊งเจ้าหนูเขาเวลสี่สิบหกเอ้ยหกสิบสี่ เฮ้ยกดไลค์คือบุ๋ง
อืม
เอ้ยผมรู้สึกได้รับการฮิว
อืม หิวจากบัฟตัวเองเนี่ยนะ
ขอบคุณมากเลยครับครูพี่เลี้ยงที่ฮิวให้กับผม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับ
อย่ายิงอย่ายิง ถ้าจะทำก็ทำครูพี่เลี้ยงเถอะ
เดี๋ยว ไอ้เจ้าเด็กนี่
เฮ้ยนี่แน่อือ
เอากระเด็นด้วยเว้ย
อือ
อ่ะ
ว้าว เจ้าตัวใหญ่ไปไหนแล้วล่ะ
นั่นไง
อ๋อนี่ไงแอบอยู่หลังหินนี่เองโถ่เอ้ย เฮ้ยผมละลายให้นี่เลย
อืมช่างเป็นเด็กที่กตัญญูจริงๆปลาบปลื้มหัวใจ
มันไม่สนใจเราเลยครับ มันไม่สนใจเราเลย
<laughs>
มันตั้งหน้าตั้งตาเดิน มันจะไปไหนของมันเนี่ย
ละลายเฉยเลยเว้ย
พี่เลี้ยงมันเดินไม่สนใจเลย
มันจะกลับมาหิวเลือดปะเนี่ย
อืม อืม อืมผมละลายให้
<laughs> ไม่ปลาบปลื้มหัวใจเลยลูกศิษย์ ลูกศิษย์รักเราขนาดนี้แล้วก็ดีใจ
อือละลาย
โอ้ย
มันจะเดินไปไหนของมันวะเนี่ย
เปิดเพลงสักอย่าง
<laughs> งงเหมือนกัน
เปิดเพลงสรรเสริญริวเซไต
อืม อืม อืม
สรรเสริญพระบารมี
สรรเสริญพระบารมีจิตริวเซไต
อืม
โอ้ยเป็นรูอีกแล้วโว้ย
จงเจริญฮีโร่มาก
อืม
สะพานเป็นรูอันนี้สะพานละลายไปแล้ว
อืม อืม อืมละลาย
อืม อืม
อืม
บัวได้ยินเต็มหูเลย
อืม อืม
ชอบท่าแต่เป็นชุดฮีโร่คืออะไรวะเนี่ย
ฮ่า เมื่อไหร่ก็จะสนใจเราสักที
เป็นเพลงออกแนวอย่างนี้แต่ว่าเป็นฮีโร่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
งงนะชุดฮีโร่จ๋าเลย พี่สาวสุดสวยหวัดดีฮะวันนี้เป็นไงบ้าง
อืม มันก็ไม่ตีเราจนมันตายอ่ะเนาะ รู้สึกผิดเลยว่ะ
<laughs> ไม่คิดจะแคร์หน่อยเหรอ
<laughs> รู้สึกผิดเลยว่ะ
อ้าวพี่หายอ่ะพี่สาวหายโอแน่จัง
พี่